ชงกับน้ำอ่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบเข้มข้น เพราะเราเป็นคนเข้มๆ
เออเอาพูดไปพูดไป
ครับผม <laughs> ครับผม
เออ
เอาเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ถึงแล้ว
ค้างอยู่นานเลยเนี่ย
รอ
สามหมื่น
อ้าเต็มตั้ง
นานแล
แล้ว
้ ว
คืนนี้ตั้งยอดหนึ่งล้าน
ถึง
ใคร
หนึ่งล้านแตกนะ ฉันถึงจะได้กลับบ้าน เอาพูดเล่น
โอ้ยยุงกัดอ่ะไม่ไหวอ่ะ
ก็ทานแบบนี้จ้ะ
ยุง
อ่า
อุ้ยอร่อยมากอ่ะ
อร่อยไหมมันอร่อยเนาะยิ่งยิ่งแบบว่าทำอัดใส่ช่องฟรีได้ยิ่งอร่อย
ไม่เอาน้ำ
ไม่เอาวะฉันได้มาอันนั้นมาเค้กเออ
พี่ลองกินเล่นๆดู อร่อยนะ ทุกคนเคยกินเหมือนในนั่นอ่ะ คือกินเหมือนขนมทานเล่นได้เลยอ่ะ อร่อย
ใช่อุ้ยทำไมยุงกัดเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย
อ่ะ
ว้าวอร่อยไหมคะคุณดีค่ะ
สุดๆจ้า เอาจริงก็คือมันคือวิตามินซีตัวหนึ่งอะทุกคน ถูกไหม
ใช่ค่ะ
และทานง่ายมากๆ โคตรจะทานง่าย เดี๋ยวเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องเพราะส้มเจเนี่ยเขาขายมานานแล้ว แล้วก็แบบ
ใช่ค่ะอร่อยมากค่ะจิ้มในตะกร้าได้เลยตอนนี้นะคะยุงเอาไปทอดกินอยู่ด้วยก็ดี
อร่อย เธอก็เอาลิ้นออกมาหมด
ตอนนี้นะคะในตะกร้าเซตสองนะคะสองเซตที่ปักหมุดตอนนี้นะคะอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะจิ้มได้เลยนะคะว้าวยอดวิ่งดีมาก
ส่ง ซื้อทำไม ซื้อทำไม
จิ้มในตะกร้าได้เลยเห็นป้าดีกินนะสิอร่อย
อร่อย อร่อยจริงอร่อย
อร่อยจริงกินแบบนี้เออในนกก็ชอบกิน
ก็เรียกเจนซีมาซองหนึ่งสิยังไม่เคยลอง
นี่เหรอ
อืมผักต้มใจอะนะ พอลิซี
ทุกคนจะบอกว่าคอลลาเจนตัวนี้ก็อร่อยนะ
เอาเอา เอาให้ห้องเจนขวดนึงนะ บอกว่าเอาของพ่อพี่เจนขวดนึง
เพราะ พี่เจนอ่ะ เขาจะชอบกินส้มกับคอลลาเจนตัวเนี้ย
อืมอืมเดี๋ยวเขาจ่ายให้ ให้
รวมกัน
เอาขวดนึงเอาแบบหมด
จะกลายเป็นมิกที่อร่อยมาก
ใช่มัน
และถ้ายิ่งเรากินเล่นแบบเนี้ย มันอร่อยอ่ะทุกคนมันเพลินอ่ะ
ใช่ค่ะคุณนี่ค่ะ
เพราะเดี๋ยวเรากินเรากินอันนี้เสร็จใช่ไหมเราก็กินอันเล่นอันนี้ต่อ
ใช่เรากรอกได้เลยแต่ว่าถ้าอยากให้แบบว่าอุ้ยแต่ว่าแบบนี้ก็โอเคนะแต่มันก็แล้วแต่คนชอบเนาะพี่ดีเนาะ
เราทานไม่เหมือนกัน
จริงคนคนเราทำไม่เหมือนกัน
คนเราชอบไม่เหมือนกัน
ใช่
ใช่แต่ว่า
แต่เราชอบผู้ชายคนเดียวกันไม่ได้นะ
<laughs>
you know
<laughs>
ทำไมอ่ะ
มึงฉันอกหักไง
<laughs>
ฉันอกหักอ่ะทุกคนช่วยซื้อหน่อยสิ
พอทักษิณ
โอ๊ย
<laughs>
ชอบชวนเที่ยวคนเนี้ย
ที่ไหนตะวันนาวะ
ใช่ แต่ว่า
ไกลเวอร์
ยุงเยอะมาก
เยอะเยอะ
อืม
อันนี้ลอง
อร่อย
อร่อยหรือเปล่า
อันนี้นะคะกำลังจะเทใส่ลงในขวดแล้ว
เออ
เราจะมิกให้ดูว่าสีน่ากินขนาดไหน
โอเค
เออ ส่งได้ทางน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ แต่ว่าส้มเจแนะนำให้ชงเย็นจะได้แบบว่าสดชื่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนค่ะ
อืม
จิ้มในตะกร้าได้เลย
จะหมดละอร่อย
อันนี้คอลลาเจนนะคะ
ใช่ค่ะ
อร่อยจริง
พอดีเพื่อนเรียก
ใครเรียกอ่ะกบ <laughs> เออเพื่อนเรียกรีบซื้อสิ
<laughs> <laughs>
จะได้ไปหาเพื่อน
เดี๋ยวจะไปกินแมลงแล้ว
อย่าไปกินยุงแล้วเนี่ย
เพื่อนนัดแล้ว
นี่ทุกคนสีมันน้ำพันเลยนะพอมิกผสมกันน่ะ
เอ
ใช
น้ำเจน่สีแล้วก็ส้มเจน
อ
อืม
เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ารสชาติอร่อยขนาดไหน
อ่านเม้นต์หน่อยค่ะอ่านอยู่นะคะ
จะจึ้งขนาดไหน
รอฟังเพลงใหม่ของคุณแม่ มีคอลลาเจนอย่างเดียวไหมคะ คอลลาเจนอย่างเดียว อ๋อ มีนะคะในตะกร้านะคะ แต่ว่า แต่ว่าซื้อเป็นคู่จะคุ้มกว่านะคะ ทุกคนค่ะ
ใช่ ทุกคนเซ็ตคู่จะคุ้มกว่านะทานคู่กันนะยิ่งจะเลิศ
รสชาติอร่อยมาก
จริง
เอออร่อยอ่ะ
ทานคู่กันยิ่งจะเลิศ อ่ะทุกคนค่ะใครที่อยากได้
หอมบอล
อร่อย
ใครที่อยากได้คอลลาเจนนะคะ
อืม
ทุกคนค่ะ ใครที่อยากได้คอลลาเจนหนึ่งถุงนะคะ ทุกคนค่ะ ในตะกร้าตอนนี้มีให้แล้วนะคะ หนึ่งเก้าเก้า นะคะ ทุกคนค่ะ จิ้มได้เลยได้ยี่สิบซอง แต่ว่าคุ้มที่สุดตอนนี้คือเซตสองคุ้มมาก
feel กินแบบทานเล่นคือโคตรจะอร่อยแบบเหมือนเหมือนอะไรวะ
ครีม ครีมส้มเจนยังมีขายอยู่ไหม หมายถึงเจลใช่ไหมคะ ถ้าเจลตอนนี้กำลังรอ อ่า
ส่งมาจากต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าสารสกัดเรานำเข้าทั้งนั้นเลย
ส้มอ่ะ
จิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ตัวไหนจ๊ะ
ตัวไหนคะ
ตัวไหนคะลูกค้า
ตัวไหนจ๊ะ
ตัวนี้จะช่วย ถ้าเป็นส้มเจนจะเป็น
เสริมภูมิคุ้มกันผิวใสไร้สิวจ้า
ถ้าเป็น อ่า คอลลาเจนล่ะคะ
คอลลาเจนเหรอ
เรื่องผิวเล็บผม
เรื่องผิวแล้วก็เล็บผมนะจ๊ะจะช่วยเราดูลงลงคอลลาเจนจะทำให้เราอิ่มฟูมากขึ้น่
ฮะ ใช
นะจ๊ะ
ทั้งสองค่ะแม่ ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเรื่องผิวหมดเลย ถ้าแบบว่า
ใช่ จะเป็นงานผิวเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นคอลลาเจนนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าส้มเจน
หมดแล้ว
ไม่เอาน้ำจริงเหรอ
อืม
ไม่เอาน้ำ เพราะชอบทานอะไรที่มันแบบเข้มข้น ก็คือทานเล่นแบบ มันอร่อยอ่ะ ทุกคนยิ่งชงกับน้ำก็ยิ่งอร่อย
มันแล้วแต่คนชอบเนาะพี่เนาะ
ใช่
แต่ว่าบางคนอ่ะ ก็ทานแบบนั้นนะอร่อย
ใช่
ทานง่ายกรอกใส่ปากเลยแล้วซึมซับได้ดีด้วย
อืม อืมอร่อยจัง
จิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ราคาดีมากเลยค่ะ ทุกคน กรอกปากเลยเหรอใช่ค่ะ
กินคอลลาเจนดีกว่า
ว้า
พวกเธอก็ลองเอาไปกินแบบน้ำพิงดูสิ
ว อ้า
ถามจริง
ว
เปลี่ยนชื่อแล้ว
น้ำพิง
สามหมื่นปุ๊บอีกหมื่นนึงก็เปลี่ยนชื่ออีก
ใช่
ชื่อละหมื่นอ่ะ <laughs> ฉันมีราคานะ เออ ช่วยซื้อสิ ชื่อละหมื่นเดี๋ยวจะบอกว่าชื่อต่อไปชื่ออะไร
พี่เจนคะเด็กอายุสิบสี่สิบห้าทานได้ไหมทานได้ค่ะ
ทานได้จ้า
แนะนำทานได้ตั้งแต่สิบสองปีขึ้นไปเลยนะ อร่อยมากใช่ไหมล่ะคะพี่น้ำพิง
จะบอกว่าคอลลาเจน
ดีมาก
คือฆ่ากันไม่ตาย สองตัวนี้คือฆ่ากันไม่ตายนะ
อร่อย
อร่อยมากก็คือแบบไปแบบเนี้ยปู
ปูดปัง
ปัง สวย กูอะปัง
อะไรจะปังก่อน
กดได้เลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้จะห้าแสนสามหมื่น
กดได้เลย
ว้าวตบมือค่ะ
มือทำไม
ห้าแสนสามหมื่นสองพัน
ต้องสี่หมื่นจ้า
กระดิ่งกระดิ่ง
อยากอยากตบมือสี่หมื่นอ่ะ
จริงเหรอ ถ้าอยากอยากเห็นอยากเห็น iPad ยิ้ม
เออไอแพดยิ้มไม่ยิ้มได้หรอ
ฮ่า
เออ อยากเห็น iPad หัวเราะ
เออ เนี่ย
เดี๋ยวจะหัวเราะแบบ iPad ให้ดู
เออ ทำไงนะทำไงนะ
<laughs> แบบเนี้ย
ทุกคนเลือกซื้อเลือกชมได้เลยนะคะ ในตะกร้าตอนนี้มีแต่ราคาโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยนะคะ
โอ้ยอร่อยอ่ะ
กดสั่งแล้วนะคะ ตะกร้าแรกเล
เอ๊ะ
ย เก่งมากทุกคนเก่งมาก เจนนี่เปลี่ยนไป
เป็นไง สวยขึ้นเหรอ หรือว่าสวยลง ตอบมาหน่อยว่าสวยขึ้นหรือสวยลง
ให้นมลูกทานตะกร้าไหนคะ แนะนำให้ทานได้ส้มเจนอย่างเดียวเลยค่ะ ให้นมบุตรนะคะ ลูกค้าค่ะ ส่วนตะกร้าอื่นยังไม่แนะนำนะจ๊ะ จิ้มได้เลย
ให้นมบุตรแนะนำตัวนี้นะคะ แต่ถ้าให้นม
ทานได้ทุกอัน
ท ทานได้ทุกอัน นะจ๊ะ
จิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เซ็ตคู่ราคาดีมาก สามร้อยบาทค่ะ
กระดิ่งไม่ค่อยไปล่ะ
จิ้มใน ตะกร้าได้เลย
จิ้มเลยจ้า อืมอร่อยอะ
อร่อยไหมทานเปล่าๆในขอขอซองนึงอยากลองกินเหมือนกัน
อร่อยจริง จริงไม่โกหก
นี่หรอ <coughs>
จากหัวใจ
ทุกคนต้องลอง
จริงๆมันอร่อยอ่ะ
ต้องลองเหมือนป้าดี แม่ค้าเต้นหน่อย
ก็ให้เป็นสี่หมื่นสี่
เออสี่หมื่นสิเดี๋ยวป้าดีเต้นเอาเพลงอะไรเพลงดังๆเลยได้หมดถ้าสดชื่น
เพลงอะไรก็เต้นได้หมดต่อให้เป็นเพลงช้าฉันก็เต้นได้
อ้าวเรามันจึ้งอยู่แล้ว
เราจะเต้นให้ดูถ้ายอดเรามันถึงเราก็ทำให้ได้
ใช่ <coughs> พี่เจนไปไหนเหรอคะพี่เจนประชุมค่ะรอก่อนนะฝากกดใจกดสั่ง
อร่อยอ่ะ
จิ้มในตะกร้าได้เลย
แกลองกินดู แล้วเธอต้องเทเยอะๆนะ
จริงเหรอแล้วก็อมไว้เหรอ
เคี้ยวอ่ะฉันเคี้ยวเลย
เคี้ยว
เธออมก็ได้ แต่ฉันเคี้ยวอ่ะเนี่ยมัน
อุ๊ยยอดวิ่งนะเนี่ยคุณดี้
อืม อร่อยมาก
อืม
ดี ดีมาก
จริง
ฉันจะจะชอบกินแบบเนี้ยดีกว่าชงน้ำฉันฉันเป็นคนที่ แล้วแต่คนชอบถ้าชอบชงน้ำก็ได้แต่จะเป็นคนที่ชอบกินแบบนี้
เสียงหัวเราะพี่แนนใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะ พี่แนนน้องไม่ใช่เสียงแบบนี้ค่ะ
แบบไหนหรอ
<laughs>
มาแล้วเสียงมันอะ มาแล้วนี่แหละ
พี่ชุดดำสวยมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เออพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อยูจิน อุ๊ย แม่ไม่สวยเลย
บัดดี้บัดดี้อยู่บัดดี้น้องลี่ถามจริง
ว่า ใจอะไรใครออก
ๆเออ
ใช่ไหม
เออ
เขาเล่าแล้ว
โอเค โอเค
อีน้อยมาแล้วโอ้ยลุกขึ้นได้แล้วกู
วันนี้
รอยอดค่ะจะดูเต้น
เป็นไง อ่ะโดยยอดอะไรพอ
เขาบอกว่าถ้าถึงสี่หมื่นน้อยจะเต้นให้ดู
ไป คุณแม่ช่วยนอนละ
เต่างอย เต่างอย
อืมเธอมาแล้วคอปะ
รีบกดเร็วนี่ทุกคนอร่อยมากนี่จะหมดแล้ว
ออกมาได้แล้วค่ะ เลิกงาน
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ต่อนะคะกับคุณแม่
ตอนนี้เลยนะคะ
อ่า
นะคะทุกคน
เลิกแล้ว
วันนี้ขอบคุณมากนะ
โม่สู้จะไม่ได้ราคานี่อีกแล้วนะ ฉันบอกไง
<coughs> ขอบคุณมากนะคะทุกคน
แคปก่อน รีบกดเร็วๆจะลงไรเร็ว
ยูเดี๋ยวนะยูจินบอกไล่ใครคะ
รีบกด ให้ไปพี่
เรียกปะดิ
แล้วก็ให้เงินเดือนสองร้อย
เออให้เงินเดือนปะดิสองร้อยยูจินบอก
โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน
เพราะ
เจอกันกับคุณแม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เธอจะไป